วันนี้เรามีขนุนนะครับมาฝากโมเบลนะครับ ขนุน2ลูกนะครับ ขนุนอย่างอร่อยนะครับ เป็นตาหน้าอร่อยนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาไปส่งโมเบลนะครับโอ้เอาขึ้นได้บ้างนะบัดนี้ ไปเลยครับ ไปเลย นี่นะครับ ดีใจสวยเร็วเสียงสวยเร็วดีใจเร็ว วันนี้ได้ขนุนสวยๆนะครับ มาฝาก โมเบลนะครับ อ้าว ทานเลย ทานเลยครับ
ว่าจังไดดินน่ะเนาะ คือได้มาเทให้เคนก่อน คือปวงแต่มาเทให้เคนก่อน
อร่อยมากครับโมเบล
ปวงยังได้สองไว้สิ
มาแล้วบ่เห็นหงครับพี่
พี่ ตายอยู่ที่เลยแหละเนาะ เออเฮ็ดอร่อย มีเฮ็ดทางไว้เรียบร้อยกวางไว้อย่างคัก10เที่ยว เออแล่นซับกันเอาเบี่ยงไม่อยากฝนตก ต่อไม่เฮา ซับแน่ออกวัดแน่เข้าเฮาแน่ตัวเนาะ เอ้ย สิถ่ายอยู่เฮียนเด้อ
สายตานะครับสายตาโมเบ
โอ้ถ่ายอยู่ที่นั่นล่ะเฮียนลอยนั่นล่ะ
ล
ครับครับเดี๋ยวปล่อยมาให้
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
เร็วๆนั่น
โอ้อร่อยมากนะครับ
ตัวไปยังล่ะ